สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันพุธที่ 28 มิถุนายน 2023 กัน สำหรับยูโรนะครับ จะเห็นว่า Buyer Active ตั้งแต่ Asia Session เลยเมื่อวานนี้นะครับ ที่ไหนที่ Yesterday VPOC บอกแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ถ้า Profile Shape เป็น D shape เนี่ย2 Scenario ที่น่าจะเกิดขึ้น นั่นก็คือตลาดจะ Balancing อยู่บริเวณนี้ หรือไม่ Yesterday VPOC จะเป็น launching point นะครับ เพราะฉะนั้นเราเห็น scenario ที่ 2 นั่นก็คือ ราคา launching จาก yesterday VPOC ขึ้นด้านบนนะครับ ขึ้นไปแล้วหยุดที่ value area high ซึ่งวันนี้นะครับ ยังไงก็ตามทีราคายังติดอยู่ใน balance area 4 วันนี้นะครับ แล้วด้วยความเป็นจริงที่ว่าราคาขึ้นไปถึงใกล้ๆกับ balance area high ตราบใดที่ราคายังไม่สามารถเบรกแล้วโฮเหนือ initial resistance zone ได้ที่บริเวณนี้จะเป็น good trade location สำหรับ seller นะครับ แล้ว composite profile ของ 4 วันนี้ยังเรียกว่า poor structure อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังมีโอกาสสูงอยู่ที่ตลาดนั้นจะ balancing อยู่ในกรอบนี้ต่อไป เพื่อ fix poor structure เหล่านี้นะครับ ให้เต็มโดยเฉพาะอย่างยิ่งตรงกลาง เพราะฉะนั้นนี่คือยูโรปอนด์ดอลลาร์ยังไม่ไปไหนนะครับ ราคานั้น balancing อยู่กลาง balance area ใหญ่ 8 วัน ซึ่งเคยบอกแล้วนะครับ ถ้าราคานั้นมาเทรดอยู่กลางๆ range แบบนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง volume profile ค่อนข้างเต็มแบบนี้เนี่ย มันค่อนข้างเทรดยาก เพราะตลาดนั้นสามารถ move up ก็ได้ move down ก็ได้ หรือจะเหวี่ยงอยู่แถวๆนี้ก็ได้ ซึ่งยังไงก็ตามนะครับ ตอนนี้ก็ยังเทรดอยู่กลาง balance area อยู่แถวๆ HVN เพราะฉะนั้นที่นี่เป็นพื้นที่เสี่ยง ทางที่ดีเราควรรอ good trade location น่าจะดีกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็น initial support initial resistance zone หรือ balance area high แล้วก็ balance area low เพราะฉะนั้นสั้นๆสำหรับปอนด์ดอลลาร์ทองคำนะครับ ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ seller กลับเข้ามา active ที่ pre-market resistance zone เพราะฉะนั้นเป็นสัญญาณ aggressive ในระดับหนึ่งของ seller โอกาสจึงสูงที่ราคานั้นจะเบรกลงมาใต้ initial support ลงไปสู่ balance area low นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้ ราคากลับมาเทรดอยู่ที่ main inflection point อีกแล้วนะครับ นั่นก็คือที่ balance area ใหญ่ของ 28 วันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่นี่เป็นพื้นที่สำคัญ ถึงแม้ว่าวันนี้เราจะเห็น seller active แต่ถ้าราคาไม่สามารถเบรกแล้ว hold ใต้ initial support ได้ ที่บริเวณนี้จะถือว่ายังเป็น good trade location สำหรับ buyer อยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง volume profile shape เมื่อวานนี้เป็น P shape ด้วยนะครับ ถึงแม้จะเป็น short P shape ก็ตาม ก็ยังถือว่าเป็น shape ที่ไม่ดีนักสำหรับการ break down นะครับ มีโอกาสที่ราคานั้นจะ pull back กลับขึ้นด้านบน แต่ยังไงก็แล้วแต่วันนี้จะมีข่าวสำคัญตลอดทั้งวันนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประธานธนาคารกลางทั้งยุโรป อังกฤษ แล้วก็สหรัฐจะออกมาพูด เพราะฉะนั้นเนี่ยผลของการพูดมันอาจจะมีเอฟเฟกต์อย่างมากกับตลาดนะครับ เพราะฉะนั้นในกรณีที่ราคานั้นเบรกแล้ว hold ใต้ initial support ได้ จะเป็นสัญญาณ weakness นะครับ และจะทำให้ short term เปลี่ยนจาก balance phase ไปสู่ imbalance down ไม่ใช่แค่นั้นถ้าเบรกแล้ว hold ใต้ 1907 ลงไปอีก ก็จะทำให้ medium time frame ต้องเปลี่ยนจาก balance phase ไปเป็น imbalance down ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนั้นเท่ากับว่า 2 time frame นี้จะ alignment กัน ก็คือเป็น imbalance down มีสิทธิ์ที่เราจะเห็นทองคำนั้น sell off ลงไปสู่ด้านล่างนะครับโอเค เพราะฉะนั้นยังไงก็แล้วแต่ที่นี่เป็น main inflection point จะ hold อยู่เหนือ initial support หรือจะ hold อยู่ใต้ initial support จะเป็นข้อมูลที่สำคัญมากสำหรับเราในการเทรดทองคำนะครับ นี่คือทองคำดาวโจนส์นะครับ ปรากฏว่าราคา pullback กลับลงมาสู่ initial support ของเมื่อวานแล้ว buyer กลับเข้ามา active เอาราคา break out ขึ้นไปเหนือ smaller time frame balance area 2 วันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไว้เมื่อวาน ถ้าเบรกขึ้นไปได้ short term จะต้องเปลี่ยนจาก imbalance down ไปเป็น balance phase นะครับ เพราะฉะนั้นเบื้องต้น balance area เราน่าจะอยู่ใน 5 วันนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้ตราบใดก็ตามที่ราคายังโฮอยู่เหนือ area breakout ของเมื่อวานก็คือที่ initial support มีโอกาสสูงที่ buyer จะ active แล้วเอาราคานั้นขึ้นไปสู่ balance area high นะครับ ซึ่งด้านบนเนี่ยจะเห็นว่ามีเส้นอะไรเต็มไปหมด Naked VPOC 2 level นี้คือจุดหมายของ buyer นะครับในการที่จะขึ้นไปเคลียร์ poor structure เหล่านี้ออกไปซะ เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่า balance area high อาจจะไม่ได้อยู่แค่ 5 วันนี้ก็ได้ มันอาจจะกลายเป็น fail breakdown pattern จาก balancing 6 วันนี้ก็ได้ ซึ่ง fail breakdown pattern เป็น bullish pattern แล้ว target หลักของ fail breakdown pattern ก็คือขอบบนของ balance area ซึ่งมันเบรกลงมาแล้ว fail นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องดูว่าราคาจะโฮอยู่เหนือ initial support หรือไม่ ถ้าโฮมีสิทธิ์สูงที่ราคาจะขึ้นไปสู่ initial resistance zone เป็นอย่างน้อยนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือ Market Analysis ประจำวันนี้ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ